มาเรียนการหารยาวกันจ้า ตัวตั้ง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนตัวหารนั้นก็คือ ห้า เครื่องหมายหารยาวเขียนเลยมา ตัวตั้งนี้จะเขียนด้านใน ตัวหารเขียนด้านนอกเข้าใจ เริ่มหารตัวหน้าสุดคือ สี่ ท่องสูตรคูณแม่ ห้า ให้ดี ห้า คูณอะไรใกล้เคียง สี่ แต่ห้ามเกิน สี่ นะคนดี ก็คือ ห้า คูณ ศูนย์นะสิห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ทุกที สี่กับศูนย์ลบกันให้ดี สี่ลบด้วยศูนย์ก็เหลือสี่ จากนั้นเมื่อน้องๆลบเสร็จ ให้ดูตัวถัดไปคือ เจ็ด ดึง เจ็ด ลงมาข้างๆ สี่ กลายเป็น สี่สิบเจ็ด ทันที ห้าคูณอะไรใกล้เคียง สี่สิบเจ็ด แต่ห้ามเกิน สี่สิบเจ็ด นะเด็ก ก็คือ ห้าคูณเก้า คนเก่ง ได้ สี่สิบห้า เขียนล่าง สี่สิบเจ็ดจากนั้นก็นำมาลบกัน ลบกันก็เหลือ สอง ง่ายจัง ทำเหมือนเดิมดึง ห้า ลงมา เป็น ยี่สิบห้า นั่นเองหนา ห้าคูณอะไรได้ ยี่สิบห้า ห้าคูณห้าได้ ยี่สิบห้า จับลบกันก็เลยเหลือ ศูนย์ ไม่มีเลขให้ดึงแล้วหนู ก็หยุดหารแต่เพียงเท่านี้ ด้านบนคือผลหารคนดี ด้านล่างเรียกเศษจำได้ชัวร์ เศษเป็นศูนย์คือหารลงตัว สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หารด้วย ห้า ผลลัพธ์ก็คือ เก้าสิบห้า